เอ้าถูกหวยแล้วเครียดทำไมอ่ะบนไว้ดิบนว่าอะไรบนว่าจะปี้แม่ยายเอาละเฮ้ยตัวเองไปบนอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแม่ยายก็เดินออกมาอ้าวเป็นอะไรกันอ่ะผัวเมียคู่นี้เถียงกันตลอดเลย ก็ก็ผัวหนูว่าแม่ มันมันไปบนว่าถ้ามันถูกหวยอ่ะมันจะปี้แม่ยายแม่ยายก็เลยขึ้นเลยว่าไอ้หนุ่มบนเฮียอะไรอะไรแบบนั้นเนาะตอนเนี้ย
เออผมนั่งหน่อยแต่ว่า
แม่ลูกอะเอ้ย แม่ยายอะก็เลยแบบว่าเฮ้ยก็กลัวแบบลูกเขยมีภัยมีอะไรไงก็เลยไปแก้บนอ่ะมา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 แก้บน ห้องปิดอะไรเรียบร้อยเลย เสียงนี่แบบปับปับปับเลยอะสักพักทำอะไรกันเสร็จแก้บนเสร็จเดินออกมา แม่ยายคว้าแขนเลย ไอ้หนุ่มมึงนึกดีๆนะมึงบนไว้กี่ที
ไออาร์ตโดดน้ำ ปัดเข้า
ไม่ไหวแล้วเว้ย
อืม
อืมปลาขึ้น
กูว่ามันจะขึ้นเยอะเกินอะดิ แบบขึ้นทีทีอะ เอ๊ะทำไมมันขึ้นแบบ ตรงนี้ก็ขึ้น ไม่มีปลายขึ้น ชิบหายไหนวะโอเค อันนี้ iPhone แล้วนะสิบสิบเท่าไหร่นะ
X X Max
อ่ะมันไม่ใช่สิบเคียฮาอะไรพวกนั้นนะ
N N X Max
อะไรนะ M เทนนิสนะ
N X Max
อ๋อ <laughs> มันก็มาตีเทนนิสได้
ระบบเป็นเป็นมาทางนี้
แล้วเครื่องนี่มีเน็ตทั้งสองเครื่องไหนปะ
มีเครื่องนี้เครื่องเดียว
ไอ้เหี้ยเครื่องขี้ <laughs> แบตขี้เหี้ยเออ แล้วก็ถอดซิมมาใส่เครื่องนี้ไง ไอ้อาร์ตโดดน้ำ <laughs> โอ้โหเนี่ยเล่นได้ตลอดเลยเนี่ยใส่มีมอาร์ตโดดน้ำ
เอ้ยตะฝากเพจเลยเพจจำเพจชื่ออะไรเดี๋ยวสร้างเลย
เพจอะไรอะ
เอา
เพจอะไรมั้ง
พอสิวเจอ
อ๋อ เออ แล้วเพลงที่
นี่อาการน่าเป็นห่วงว่ะ
มึงไม่สบายเหรอ
อันอันกลางอันกลางเนี่ยนะ
ทั้งหมดนะ
ดูเงียบแล้ว
มีมีต่อต่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรียงไม่ใช่ไม่ติดนะ
ไออาร์ตโดดน้ำ เดี๋ยวพักอาร์ตกลับบ้านไป
เพิ่มไม่ติด
บึ้ม
วิธีการทำให้เครื่องเย็นให้คิวแม่ง
มันไม่มีใครทำกันนะแบบถ่ายอยู่ในน้ำขึ้นมาเลยน้อยคน
อืมแต่ก็ไม่ทำ
เอ้ย เอ้ย กูมี GoPro อ่ะ เออเดี๋ยว
มึงบอกกูประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ก็ไอ้นี่ไง ก็ก็ลืมอ่ะไอ้ห่า มันเบ็ดมือ
มันตื่นขึ้นมา เชื่อไหมเมื่อสองวันที่แล้วมันบอกผมอยากไปมากเลยมันสนใจมันถามอยู่นั่นแหละแต่พอวันเนี้ยมันตื่นขึ้นมานะไปไหนวะวันเนี้ย
น่าเอาไม้ตีมัน
ดีลิท
เออเนี่ย ไอเอ็นเอ็นอาร์สามารถมัดกับกล้องแล้วก็มัดกับเหยื่อได้ไหมแล้วก็โยนลงไปอ่ะ ก็ถ่ายให้เห็นไอ้นี่ไง
พาปลากินด้วยนะ
จะถ่ายไงพอมันจมลงไปกล้องก็แปะพื้น <laughs> จะถ่ายอะไรถ้าถ่ายมันต้องถ่ายแนวแนวนี้
ไอ้ควาย
แนวถ้าถ้าตั้งแบบนี้
หรือว่าอีกอีกเบ็ดอันหนึ่งของกูอ่ะไอ้ที่ซื้อมา มัดกล้องอย่างเดียวเลย
ที่หลังมึงก็เดินไปในน้ำมึงก็ดำดำดำอยู่ในน้ำไปดิ
โยนกล้องไป
มันยากเว้ยแบบจะโยนให้มันตั้งพอดีอะ
หลายเทคอะแบตหมดอะจนพังอะ
เฮ้ยพวกมึงไม่เอาจริงเว้ยเงี้ย <laughs> พอคุยด้วยไม่เอาจริง
ก็นี่ไงก็ทำจุดสูงถ่วง <laughs> ก็ทำให้กล้องมันถ่วงแบบตั้งให้ได้อะ
ปลามัน ปลามันกินหรือใครเขย่าเราอะ
ไม่มี
ลมพัดว่ะ
แล้วก็ขึ้นมา <laughs> มีปลาปลาทองบ้างเลยแล้วก็ปลาธรรมดา <laughs> นี่ใช่ปลาของเจ้าไหม
อืม
อ่ะหมดละ
เออมึงมึงว่าไอ้ไอ้ถุงแรกที่กูให้ให้กินน่ะมัน มันมีความคล้ายรสดีไหม
ทราย ไม่เหมือนอะไม่เหมือนนมปังอะที่แบบกระทบน้ำลายแล้วมันหวาน
แสดงว่า
จริงจังครับ
ต้องเป็นจำพวกไอ้นี่มากกว่าคาร์โบไฮเดรต
แล้วยังไง มันทำให้เกิดอะไรขึ้น
ก็มาเกิดรสชาติยังไง ก็ปลามันกินรสชาตินะ
อ๋อปลามันชอบกินคาร์โบไฮเดรต
อืม
พอแล้วอย่าไปคุยกับมัน
ไม่เราบอกให้คนดูรู้ด้วยไง อ่ะเดี๋ยวคราวนี้มึงก็ไปก่อเอา ไม่มีมุกแล้ว
มีวันหนึ่งไหม
อ่ามาว่ามา
ลืม
ฮะ
ก็เล่าสิอะไร
ขำซะแล้ว
คิดอยู่คิดอยู่ว่าคิดนึกว่าเข้ามาไม้
คิดคิดอะไรอยู่อะแม่ยายวะ
ไอ้หนุ่มคิดดีๆนะบนไว้กี่ที มันมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นแม่ม่าย
อ่า
เธอรวยจัดเลย รวยแบบรวยกว่าผมไอ้เหี้ยรอสิบนาทีอะรวยแบบรวยอะรวยอะเข้าใจไหมแต่เป็นแม่ม่ายอะ
เออ
เขาก็เลยโพสต์ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งว่าฉันโสด ฉันอยากได้คู่ชีวิต ขอแค่คุณอะไรนะคุณปฏิบัติตามได้แค่สามสามสามข้อ ข้อหนึ่งเวลาทะเลาะกันอ่ะ เธอห้ามตบตีฉัน ข้อสองเวลาเธอเบื่อฉันอะเธออย่าเดินไปไหนนะอย่าอย่าหนีอะเอาง่ายๆอะข้อข้อสามอะเซ็กอะเธอต้องแบบได้ทุกวันเรื่องเซ็กอะต้องแบบขยันแล้วคราวเนี้ยผ่านไปประมาณสามวัน มีคนมาเคาะประตูแบบเคาะดังแบบดังเงี้ย ดังแบบดังอะจนประตูจะพังอะคิม
อืม
สาวก็เลยเปิดประตูออกมาเจอชายหนุ่มคนหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งก็บอกว่า สวัสดีครับ ผมมีสามสามสามข้อที่ผมสามารถปฏิบัติได้ ข้อหนึ่งที่คุณบอกว่า เวลาทะเลาะกันอะอย่าอย่าตบตี ผมไม่ตบตีคุณหรอกครับเพราะผมอะแขนด้วน
อืม
เอ่อเขาเขาบอกว่า เวลาถ้าผมเบื่อเบื่อคุณอะผมก็ไม่ไปไหนแล้วครับ ขาผมมาด้วนสองข้าง
อืม
แล้วข้อสามมันเรื่องเซ็กอะคุณคิดเอาเถอะครับ ว่าผมเอาอะไรเข้าประตู
โอเคกูกำลังงงตั้งแต่แขนด้วยแล้วมึงเอาอะไรเข้าประตูวะ
แล้วมึงว่าเอาอะไรเข้าประตูวะ
เอาเก้าอี้เข้าประตู
เอาหัว
หัวอะไร
หัวไหล
ไม่มีแขนแล้วไม่อะไรได้ไงวะ
อืม มีอะไรไหม
โยนไปทิ้งครับหรือเรา
รู้ไหมว่ามึงลืมอะไร
ตูม
รู้ไหมว่ามึงลืมอะไร
ลืมอะไร
มึงลืมน้ำอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โหแล้วก็วางตากแดด วางในร่มอ่ะ
อืม ขยายลมได้ไหม
อันนี้ไงโหดได้
มีเครื่องแบบขยายไหม
มึงทำเป็นโดเรมอนเลยเสกกิมบอล ให้เหมือนชิซุกะเฮียอะไรวะเนี่ยมีอะไรไหมดิน
เอานะ มึงทำของกูนะ เดี๋ยวรอบหลังนะ
อะไร
ยายกูเห็นโทรศัพท์มึงนะ
โทรศัพท์ไม่กันน้ำไอ้เหี้ยกันน้ำออกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจะมาเผยทำไมมึงสัตว์เอากี้
คิมอยากลองถ่ายใต้น้ำไหมใช่ไหมก็โทรศัพท์กูแม่งเลยสัส
เฮ้ยโทรศัพท์อ่านไง ใส่ใส่ทุนไว้ยัง
อ๋อ ไอทีแรกที่มึงบอกให้กูตีไปนั่นไม่ใช่โทรศัพท์กูใช่ไหม กูกูนึกว่านั่นแหละโทรศัพท์กู
คือกล้องโกโปรที่กูพูดถึงอะเออ ก็ใช้ทุนให้มันตั้งไงอาร์ต ไม่ได้เหรอ
ก็ได้
เออ ใช้ทุนนะ
แต่ทุนจะไหลไปเรื่อยๆ
ใครจะทำไว้แบบนั้น
มึงต้องเอากล้องไอ้นั่นน่ะไอ้สามร้อยหกสิบถึงจะถ่ายได้ถ้ามันทุนนะตวงตะกัวข้างล่างไว้ แล้วก็ให้ GoPro อยู่กลางน้ำอะแล้วก็ทุ่นอยู่ข้างบน
อะแล้วน้ำมันไม่ดำแล้วมันไม่เห็นหรือว่าไง
ถ้าถ้าน้ำมันขุ่นมันก็ไม่เห็น
แล้วถ้าแบบเนี้ย
เนี่ยขุ่นไม่เห็นหรอก ต้องเปิดเปิดแฟลชต้องใส่เลย
มันต้องมันต้องแบบ
ถึงจะเห็นหมด หรือไม่ก็ไปจอใกล้ๆ
แล้วมันมีที่ไหนวะ
ต้องแบบพวก
ที่ใกล้ๆเรา
พวกน้ำไหล
อืมนั่นนะกว่าจะออมที่ผ่านมา
อ๋อ นั่นคือแบบ
เอาไม่ได้ผ่านเลยเกี่ยวคนละเส้น
เห็นเห็นยันกระดูกงูเลย
อืมเออ ไปนั่งชิวๆกันบ้างไหมทำคลิป สั่งอะไรกิน เป็นเชี่ยเลยไอ้เครื่องนั้นมันอัดชัดเหรอ
พอได้
อย่างกากเลยแล้วว่า
มีเรื่องอะไรเล่าอีกไหมดิ ดูมึงจะเยอะเหลือเกินแล้วในหัวเลยแต่กูว่าปนปี้หมดแล้ว
ป่าบอกกูไม่แดกแล้วกูฟังเรื่องมึงเล่าอะไร
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ด
ลากมาทุนอยู่เหมือนเดิม กลมๆ ดิ๊ก
ใหญ่กว่าเดิมเลยอะ
อยากดำน้ำไปยิงปลา
เกาะกลางไม่ได้ ถ้าหน้าเขาจะเอาชิงเรือไปนั่งตกอยู่ในเกาะกลาง
แล้วเราไปไง
ก็เอาเรือไป เราว่ายน้ำไป
ช่วยกูด้วย
ๆว่ายน้ำไป
แล้วทนายป่าเอากลับ
ปล่อยป่าไว้มาที
ใส่ปลอกคอไว้
ก็น่าจะทำกระเช้า
เขาไม่ได้เรียกว่าบันไดนะ ปวดหัวเลย เฮ้ยกูว่ากูมีเรื่องเล่าอ่ะ
ไอ้เจ็ดเค
คิดก่อน อาจจะผิดถูก
เรื่องของกู
เรื่องของกู อ่ะ เรื่องง่ายๆ กระต่ายกระเต่า
โอ้ยไอ้ควายกูฟังแต่มึง
มันที่กูได้ยินมาเนี่ยมันเป็นในฉบับของแบบ เป็นฉบับที่กูว่าไม่มีใครอาจจะได้ยิน
ทำไมวะ
เพราะว่าปิดเสียงไว้ อะไรกันครับเนี่ยไออาร์ตโดดน้ำ <laughs> ตู้อ่ะกูจะเล่าให้ฟังขอเรื่องง่ายๆ เดี๋ยวกูนึกก่อน เรื่องนี้ก็มันเราฟังตั้งแต่เล็ก ๆ กันแล้วเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาอีกทีหนึ่งอืมมีอยู่วันหนึ่งกระต่ายเนี่ย ได้วิ่งวิ่งไปแล้วเห็นเต่า
กระต่ายเปลี่ยนสี อ่ะเรา
กระตกระต่ายอะไรเปลี่ยนสีวะ
เออเล่าแต่กูว่ากูได้ฟังแล้วแหละ
แล้วนึงกูคิดก่อนกูลืมเลยกระต่ายเปลี่ยนสีวะไอ้เหี้ย
ก็ตายต่อที่เขียนแล้วก็อ่านแน่เลย
เออกระต่ายเปลี่ยนสี เออกูจำได้ละ
กูบอกแล้วกระต่ายมันเปลี่ยนสี
เอ้ยกูได้ได้ได้อีกเรื่องหนึ่งละกระต่ายเปลี่ยนสี
อ๋อกระต่ายเปลี่ยนสีอะ
เออใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเลยเนี่ยอ่ะเอาไว้เอาไว้
กูพาตกปลาจนบ้าไปเลย
กูว่าใจการอาร์ที่อาร์ตเรียนเลยอะไออาร์ตนั่งกลางไอ้เหี้ยแล้วนั่งไทย
เนี่ยแบบ
ไอ้
เนี่ย
ไอ้นิน
แบบนี้แหละ
เออแบบนี้เลย นั่งเรียนบนห้องแบบนี้เลยไอ้เหี้ยเหมือนย้อนวันวานเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ดิงก็จะหันมาแล้วก็โอ้โหชวนคุย
ส่วนกูอ้าครู
ไออาร์ตก็นั่งเรียน
กูกูก็เรียนไปดิ กูก็ใช้สมาธิขั้นสูงอะ
นั่งกันอยู่สามคนแล้วครูก็สอนกันอยู่สามคนไอ้เหี้ย
สาวคนไม่ว่าแม่งเรียนมั่งไม่เรียนมั่ง
เมื่อกี้กระต่ายไปถึงไหนแล้วอะ
เปลี่ยนสี
วิ่งไปถึงไหนแล้ว
กูลืมอาโคมกับไส้เดือนมั้ง
อ๋อโอเค เอาใหม่
ให้มันเล่าไปก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ปวดเยี่ยวอะ
ไป <laughs> ไปเป็นคนดู
ก็ ก็เล่าให้ให้ตากล้องฟัง
กระต่ายเปลี่ยนสี
มีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งมันวิ่งไปเจอเต่า เห็นเห็นว่าเต่าเนี่ยมันวิ่งช้ามาก มันก็เลยแบบคิดอุตริมาเล่นๆว่า เฮ้ย กูไปท้าเต่าดีกว่า จะได้แบบเงินได้เงินฟรีๆไง ยังไงเต่าก็วิ่งแพ้แน่ๆ ถ้าพนันลงพนันอะก็ไปท้าเต่า เต่าก็แบบว่า เต่าก็เลยแบบ เออ ได้รับรู้เรื่องของกระต่ายแล้ว เต่ามันก็เลยเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในกระดอง
โอ้แหลกหลาน
ควัก M79 มา <laughs> ยิงกระต่ายตายตูมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ อันนี้ เล่นๆ เต่าก็เลย คิดว่า เออ ก็เลยเอาเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในกระดองของตัวเอง
เฮ้ยกูจะได้ฟังไหมว่า
ควักเงินมา ลงพนันด้วย ว่า เออ จะวิ่งแข่งคราวเนี้ย ก็เลยไปหาพี่สิงโต เออ ให้สิงโตเป็นกรรมการ ก็ก็เตรียมการเรียบร้อยแล้ว
ไล่กระต่ายหลวนปีอะใช่เรื่องนี้
เฮ้ยใจเย็นดิอย่าเพิ่งดิ
อ๋อ มันมันก็คนเล่านี่หว่ากระต่าย
เออมันก็เล่านี่แหละ
ใจเย็นๆสิ
ยังไม่โดนปี้ใช่ไหม
ยังยังคราวเนี้ยก็จะพร้อมวิ่งกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ รอฟังตอนมันโดนปี้
สิงโต สิงโตเนี่ยก็เลยแบบจะให้เป็นกรรมการแทน ก็เลยควัก M79 มา ยิงขึ้นไปบนฟ้าหนึ่งนัดตูมกระต่ายกระเต่าก็วิ่งไป วิ่งไปกระต่ายเนี่ยก็นำโลดไปเลย ส่วนเต่าเนี่ยมันก็ยังอยู่กับที่มันเดิม
ทำไมวะ
หลังจากที่กระต่ายวิ่งนำไปแล้วเนี่ย
อืม
เห็นทางแล้ว เฮ้ย โห เต่าแม่งวิ่งตามไม่ทันว่ะ ก็เลยจะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยก่อน
เช่นชัย
โดนปี้ยังวะ
เออ คราวเนี้ย ในระหว่างที่มันวิ่งไปเนี่ย มันสะดุดก้อนหิน สะดุดก้อนหิน หัวแตกตายเลย แล้วหลังจากนั้นอะเต่าอะก็วิ่งมาดูกระต่าย
อืม
ก็เลยสบน้ำหน้ากระต่ายว่าโอ้ยไอ้ควายเหี้ยวิ่งสะดุดหินล้มหัวแตกตาย เต่าก็เลยวิ่งเกินจนเกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว มันก็ดีใจแล้วอุ้ยกูชนะเรียบร้อย คราวเนี้ย ไอ้ปืน M79 ที่สิงโตยิงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย มันตกลงมาหาเต่าพอดีโป๊ะเออตรงตรงหน้าเส้นชัยของเต่าเลย จบ
เต่าตาย
เต่าตาย ไม่มีใครชนะเลย <laughs> ไม่มีใครชนะ ไออาร์ตโดนน้ำอืมหมดละ
แล้วโดนโดนเย็ดได้